ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับนะวันนี้นะครับพระที่ทุกท่านรอคอยนะต้องบอกว่าเป็นของแรงนะครับได้เดินทางมาถึงผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อเช้านี้มีคนโทรเข้ามาผมหลายสายมากนะว่าถามว่าเหรียญรวยอายุยืนหลวงพ่อรวยเหลือหรือเปล่าผมบอกว่าไม่เหลือนะฮะมีคนจองหมดแล้วนะผมว่าแล้วนะ มันจะมาแรงตอนท้ายนะลูกค้านะเพราะตอนนี้เขาเล่นหากันนะซื้อหากันลังละ 5-6 หมื่นนะต้องบอกอย่างนั้นนะต้องเรียนให้ทราบนะท่านไหนที่สั่งจองไว้สั่งจองทันผมดีใจกับท่านด้วยเนื่องจากตอนนี้ราคาพระขยับขึ้นไปลังละ 5-6 หมื่นแล้วนะครับเขาเปิดลุ้นกันก็ 700-800 นะตอนนี้ในกลุ่มหลวงพ่อรวยนะเป็นกระแสร้อนแรงเนื่องจากพระรุ่นนี้สร้างน้อยนะแค่70ลังก็คือ 7,000 เหรียญนะครับและจัดสร้างโดยคุณซันลาดพร้าวซึ่งคุณซันนี่นะฮะเป็นหนึ่งในทีมงานของ รายการอะไรนะศักดิ์สิทธิ์คงกระพันนะฮะของทีมงานเขานะก็เป็นทีมงานของคุณหนุ่มคงกระพันนะครับและรุ่นนี้เป็นเหรียญที่สวยมากๆนะต้องบอกว่าเป็นเหรียญมีชีวิตที่แท้จริงนะครับเนื่องจากแกะบล็อกโดยอาจารย์บิ๊กช่างบิ๊กบางใหญ่ผมว่าใครเล่นพระเครื่อง ใครไม่รู้จักอาจารย์บิ๊กบางใหญ่นะยกมือขึ้นหน่อยนะอาจารย์บิ๊กบางใหญ่นะหรือช่างบิ๊กบางใหญ่นี่นะเป็นช่างแกะบล็อกนะเบอร์หนึ่งของเมืองไทยและรุ่นนี้ลงยาที่โรงงานลงยาของช่างสาวสมงคลศิลป์นะซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของ ร้านลงยาพระเครื่องนะสุดทั้งแกะบล็อกทั้งลงยาและทีมคณะผู้จัดสร้างนะครับต้องบอกว่าใครที่สั่งจองทันผมยินดีกับท่านด้วยนะครับอ่ะโอเคนะรายการลุ้นน่าจะเหลือ2ลุ้นนะฮะเพราะว่าผมจะเหลือไว้แกะให้ท่านชมด้วยนะฮะ นี่นะครับเขาการันตีนะครับเนื้อเงินในลังนะฮะ3เหรียญนวะ5เหรียญนะครับแล้วก็เนื้อเงินเนี่ยนะจะเป็น หน้ากากทองคำนะทั้ง3เหรียญเลยนะครับ เป็นเขาเรียกหน้ากากตรงเนี้ยตรงโบเนี่ยหน้ากากโบทองคำนะครับนี่3เหรียญเลยนะฮะ ก็มีห่วงเชื่อมทองคงทองคำอะไรด้วยนะฮะ อันนี้นี่รายการแถมยกลังนี่ เขาติดมาที่ข้างกล่อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวแกะรายการแถมยกลังให้ท่านชมก่อนนะครับ รายการแถมยกลังนะฮะอุ้ยกล่องดีมากครับ โอ้โห เนื้อเงินครับ ตอกนำฤกษ์ตอกพิเศษโอ้โหลูกค้าดู โอ้โหลูกค้าดูครับ ดูความสวยฮะ เป็นเหรียญที่สวยมากๆครับบอกได้คำเดียวครับโอ้โห หลังยันห้าเลข2โอ้โห ลูกค้าดู เนื้อเงินเลข2ครับโอ้โห ดูต่อโคตรเงินครับหลวงพ่อรวยครับเลข2เป็นแค่รองแม่ทัพนะฮะ ต่อ9รอบด้วยครับใครรับองค์นี้ขอที่ 3,000 บาทนะฮะถ้าไม่มีใครเอาผมจะไปลงในกลุ่มนะ 5,000 เนี่ยวันนี้มีคนปิดแน่นอนใครจะรับเนื้อเงินองค์นี้ขอที่ 3,000 บาทครับท่านไหนรับปิดเข้ามาครับ ขอ 3,000 บาทครับสวยๆลูกค้าดู โอ้โหเลข2นะครับต่อ9รอบนะฮะ สร้างแค่70เหรียญนะครับถ้าได้รับปิดเข้ามานะครับโอเคขออนุญาตผ่านไปนะฮะเดี๋ยวมาส่องความสวยท่านชมนะ สวยมากนะลูกค้า โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับจะได้เนื้อเงินนะครับตอนนี้เล่นกันแพงครับเล่นกันแพงผมบอกแล้วนะบอกให้ท่านจองท่านก็ไม่จองนะ พอพระออกแล้วพระแพงนะท่านก็อยากได้นะท่านพอท่านอยากได้ปุ๊บมันก็ไม่มีให้นะฮะเพราะว่าเขาจองกันหมดแล้วนะครับก็ยินดีคนที่จองทันด้วยนะครับรายการลุ้นก็จะเหลืออยู่แค่2ลุ้นสุดท้ายนะฮะ ใบรายการขาดเลยโอ้โหลูกค้า นะโอ้โห พอดูได้อยู่นะพอมองเห็นอยู่ เนี่ยการันตีเงิน3เหรียญนวะ5เหรียญนะครับ ลุ้นหน้ากากทองคำลุ้นเงินหน้ากากทองคำฝังเพชร รวมโคสั้นอย่างนี้นี่ท่านไหนเปิดเจอรายการที่61เห็นไหมครับนี่ รายการที่61นะลุ้นผลรางวัลเลขท้าย3ตัว รางวัลที่1รับหน้ากากทองคำฝังเพชรรวมโค้ดนะฮะ เนี่ยก็เลขตามนี้เลยนะครับ เห็นไหม ท่านลองอ่านดูนะครับรายละเอียดนะอ่ะโอเคนะบรรยากาศขาดเลยอ่ะเรามาดูในลังกันนะครับเปิดขึ้นมานะฮะ ขออนุญาตเช็คก่อนเนาะว่าไม่มีการทำตำหนิมานะครับของทีมงานของคุณหนุ่มคงกระพันนะใครไม่รู้จักบ้างนะ คุณหนุ่มนะหนุ่มคงกระพันรู้จักไหม นะครับอ่ะโอเคนะครับไม่มีตำหนิเนาะไม่มีการชี้เป้ามาอ่ะผมขออนุญาตทำการคละเลยนะเดี๋ยวแกะให้ท่านชมนะฮะ2ลุ้นนะครับเดี๋ยวแกะให้ท่านชมนะฮะ เป็นตัวอย่างรายการลุ้นให้ท่านชมนะฮะสัก2ลุ้นนะครับ นะครับ100ลุ้นอยู่ตรงหน้าท่านนี้นะครับนะ มีเจ้าของหมดแล้วว่างแค่2ลุ้นนะ2ลุ้นนี้ผมจะแกะให้ท่านชมนะเป็นตัวอย่างนะฮะว่า เหรียญในลังลุ้นนะจะสวยงามขนาดไหนนะฮะขออนุญาตทำการคละเลย ขออนุญาตคละเบาๆแล้วกันนะฮะเนื่องจากว่า โต๊ะผมมันข้างเล็กนะเกรงว่าเดี๋ยวองค์พระจะล่วง หล่นตกโต๊ะไป โอเค โอเคอ่ะเอาเท่านี้พอ พอหอมปากหอมคอเนาะอ่ะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะทำการ แกะลุ้นนะครับให้ท่านชมนะครับอ่ะโอเคนะฮะสัก2ลุ้นนะครับตาม ที่เหลือนะฮะ2ลุ้นนี้นะครับเรามา ลุ้นไปพร้อมกันเดี๋ยวหากระดิ่งแป๊บนึง เผื่อแกะได้เนื้อดีๆ <laughs> จะได้ตบกระดิ่งปิ้งปิ้งนะฮะ เปิดขึ้นมาครับโอ้รายการที่59เดี๋ยวหาใบรายการก่อน รายการที่59นะฮะ เนื้ออะไรเอ่ย59ครับ เป็นทองแดงมันปูครับโอ้โห ลงยาโบขาวฝังพลอยฟ้าต่อ9รอบใช่ไหม องค์นี้ไม่ได้ฝังพลอยนะเขาลุ้นฝังพลอยนะครับ เลขอะไรเอ่ยเลข70ครับ ทองแดงมันปูเลข70ครับ สวยๆลูกค้าท่านไหนรับองค์นี้ขอ500บาทปิดมา ทองแดงมันปูครับเอาไป500ปิดมาครับราคาแบ่งปันครับอย่าเพิ่งโทรมานะลูกค้านะ <laughs> ขออนุญาตไม่รับสายนะแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะฮะยังไม่รับสายใครนะครับ อีกสักหนึ่งลุ้นนะครับแกให้ท่านชมนะฮะกำลังอัดวิดีโออยู่เพิ่งโทรมานะครับขออภัยด้วยนะฮะยังไม่รับสายนะครับ โอ้โหเนื้ออะไรครับ อุ้ยนึกว่าเนื้อเงิน47เนื้ออะไรลูกค้า ผมก็ดีใจหมดนะฮะ รายการที่47เนื้อชุบเงินครับโอ้ยหน้ากากอาบาก้าซาตินครับสร้าง420เหรียญครับ ตกใจหมดว่าเนื้อเงินครับ เลข250ลูกค้านะฮะ250ครับ นี่เขาต่อโค้ดตรงนี้ ชองอย่อมาจากชุบเงินนะครับเราดูเนื้อง่ายๆเนื้อชุบเงินหน้ากากอาบาก้าซาตินโอ้โห เหรียญแบบ นี่มันเหรียญมีชีวิตนะครับดูฮะ ดูหน้าหลวงพ่อรวยครับถ้าไหนที่เช่าบูชาไปก็ขอให้รวยรวยและก็รวยนะครับเอาไปซื้อหวยดูนะ เหรียญนี้นะฮะชุบเงินนะครับ หน้ากากอาปากาซาตินเลข250ท่านไหนรับเหรียญนี้ ท่านไหนรับเหรียญนี้ขอ500บาทเปิดให้เบาๆนะครับชุบเงินเลข250หน้ากากอาปาก้าเอาไป500ปิดไป ราคาแบบแบ่งท่านจริงๆอ่ะนะฮะเหลือแค่นี้นะ2เหรียญ3เหรียญรวมกับเนื้อเงินรายการแถมยกลังนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะไปแปะหมายเลข number ลุ้นนะครับ1ถึง100สักครู่เดี๋ยวครับผมได้ทำการแปะหมายเลข number 1ถึง100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับผมก็จะหยิบส่งให้นะฮะตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะฮะผมขออนุญาตนะฮะทำการหยิบสุ่มนะฮะ ส่งให้เลยนะครับเพื่อความ รวดเร็วนะครับในการจะส่งพัสดุนะครับนะวันนี้นะครับวันนี้วันที่19นะฮะ19มิถุนายนนะฮะ ผมจะ ดำเนินการจะส่งให้ทุกท่านวันนี้นะครับวันที่19นะครับคิดว่านะฮะ20 21 22ไม่เกิน22มิถุนายนนะทุกท่านน่าจะได้ รับพัสดุกันโดยพร้อมเพรียงนะครับไม่เกิน22นะฮะทุกท่านต้องได้รับพัสดุนะครับหากเกิน22มิถุนายนนะครับแล้วท่านไหนนะยังไม่ได้รับพัสดุนะครับรบกวนแจ้งให้ผมทราบด้วยนะผมจะได้ นะดำเนินการติดตามพัสดุให้ท่านนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู รายการที่ผมแกะได้เมื่อสักครู่ดูเนื้อเงินก่อนแล้วกันนะฮะนี่คือ เนื้อเงินรายการแถมยกลังนะเป็นเนื้อเงินเลข2ครับเนื้อเงินบริสุทธิ์เลข2ตอก9รอบสวยๆนะฮะสร้างแค่70เหรียญนะครับ แล้วก็ตอกนำฤกษ์ด้วยลูกค้า เห็นไหม แล้วตอกเลข168ด้วยนะเห็นไหม ตอกนำฤกษ์ตอกเลข168ครับโอ้สุดจริงๆองค์นี้แล้วก็ตอกไก่นะ ตอกโค้ดไก่นี่คือเนื้อเงินรวมโค้ดนะฮะ ตอกพิเศษเนี่ยไม่ตอก4โค้ดนะลูกค้าดู โอ้โหพิเศษสุดแล้วฮะ ตอก9ที่สังคติแล้วก็9ล้อมนะฮะแล้วก็ตอกคือตอก4โค้ดลูกค้าสวยมากเดี๋ยวซูมให้ดู นะสวยจริงๆฮะ นี่เห็นไหม ตอกเลขโค้ด168นะฮะ ตอกนำฤกษ์ ตอกโค้ดเป็นไก่นะฮะแล้วก็ตอกพิเศษเลข9ดูหน้าหลวงพ่อรวยครับโอ้โห ผมขอ 3,000 บาท องค์นี้ท่านไหนรับปิดเข้ามาเนื้อเงินบริสุทธิ์นะฮะ เนี่ยเลข2ตัวเดียวครับสวยๆเห็นไหม เลข2ตัวเดียวด้านหลังตอกโค้ดเงินด้วยตอก5โค้ดครับผมโอ้โหสุดจริงฮะ ดูครับตอกโค้ดเงินชัดเจนลูกค้าสวยไหม ดูหน้าหลวงพ่อครับ อู้อย่างสวยครับผมนะฮะ นี่ลูกค้าดู ดูครับสวยไหม อ่ะเดี๋ยวส่อง หน้าหลวงพ่อให้ท่านชมนะครับ ดูครับ ดูหน้าหลวงพ่อครับ อันนี้เขาเรียกเหรียญมีชีวิตนะฮะจมูกสวยๆเลยเห็นไหม หน้าสวยๆคมๆครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์ครับตอก5โค้ดครับ ขอที่ 3,000 บาทลูกค้า โอ้โหสวยมากนี่ต่อโค้ดนำเลิกเลข168ต่อโค้ดไก่ต่อเลขพิเศษนะ หลวงพ่อรวย อัคคสาโรนะครับ สวยจริงลูกค้าดูหน้าเลย ดูแววตาครับโอ้โหสวยมากนะขอ 3,000 บาทนะ ท่านไหนสนใจก็ปิดได้เลยนะครับนะฮะ ถัดไป องค์นี้เป็น เนื้อตะกั่วไม่ใช่เนื้อเนื้อชุบเงินนะขออนุญาตขออภัยนะครับ เนื้อชุบเงินนะครับ หน้ากากอัลปาก้าซาตินครับชุบเงินหน้ากากอัลปาก้าซาตินนะองค์นี้ก็สวยนะผมให้500 บาทนะท่านไหน คนไหนไวคนนั้นได้นะ ดูหน้าหลวงพ่อครับ โอ้ ซาตินนี่คือสวยมากครับดู การดูซาตินครับ ซาตินนี่คือความสวยความคมนี่ต้องยกให้อยู่แล้วฮะ ดูครับ ดูครับ เลข2250นะครับอันนี้คือเนื้อชุบเงินนะครับไม่ใช่เนื้อเงินนะชุบเงินหน้ากากอวกาศซาตินต่อโค้ดชองอเห็นไหมฮะย่อมาจากชุบเงินนะฮะ ชองอชองอชองอแปลว่าอะไรเห็นไหมก็ร้องเพลงนะนี่ย่อมาจากชุบเงินนะชองอนะครับ แต่คิดไม่ออกแล้วก็จะบอกให้เอ้ยลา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 ชองอแปลว่าชุบเงินก็ยังไงเห็นไหม <laughs> อารมณ์ดีจัดไหมสวยมากนะครับนี่ เอาไปที่500 บาทนะท่านไหนสนใจก็ปิดเข้ามานะฮะสำหรับเนื้อชองอย่อมาจากชุบเงินหน้ากากอัลปาก้าเลข250ถัดไปนี่คือเนื้อทองแดงมันปูครับ ทองแดงมันปูงามๆนะเดี๋ยวผมจะตัดถุงให้ท่านชมนะฮะ ทองแดงมันปูงามๆครับ ทองแดงมันปูงามๆนะครับโอ้โหองค์นี้ ครับ โอ้โหสวยจริงๆฮะ นี่ขนาดเนื้อล่างนะฮะผมเปิดให้500อ่ะองค์นี้ทองแดงมันปูครับ ดูหน้าหลวงพ่อ คือมันไม่มีที่ติอะลูกค้าดู แล้วผิวพระในเหรียญแท้ๆนี่เรียบตึงเลยนะนี่ สวยมากหน้านี่คมเดะเลยฮะเห็นไหมฮะ สวยจริงไม่ติงนังครับ ดูด้านหลังครับ เลข70ครับ ต่อโคดดอปอครับ ทองแดงมันปูดอปอดอปอดอปอแปลว่าอะไร <laughs> แต่คิดไม่ออกแล้วก็จะบอกให้เอ้ยลาลาลาดอปอแปลว่า ทองแดงมันปูก็ยังไงเห็นไหมเห็นไหมดอปอฮะ สวยมากลูกค้าดู ผมขอ500นะองค์นี้ท่านไหนรับก็แจ้งเข้ามา สวยมากในดูหน้าให้ดูดีๆเห็นไหม นี่มีอะไรติดไม่รู้ตรงคางอ่ะแป๊บนึง เห็นไหม ขอ500นะครับ สวยมากลูกค้าดู นี่มีอะไรติด อ่ะ สวยมากครับ อ่ะโอเคนะครับขอ500 บาทนะครับ ท่านไหนรับก็ แจ้งเข้ามานะครับจัดส่งฟรีนะครับแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะท่านไหนที่ ไม่สะดวกโอนเงินนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่บวกเพิ่มนะครับสำหรับเหรียญ รวยอายุยืนหลวงพ่อรวยอัคคสาโรวัดมาบตาพุดอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะพระมหาเถระผู้เฒ่าอายุ89 ปีนะครับนี่คือเหรียญอายุวัฒนมงคล89 ปีเห็นไหมนี่อายุวัฒนมงคล89 ปีรุ่นอายุยืนหลวงพ่อรวยอัคคสาโรวัดมาบตาพุดอำเภอเมืองจังหวัดระยองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ